อะไรเอ่ย มีอะไรเอ่ย สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
มีของใหม่
เฮ้ยของใหม่
ของที่เรายังไม่เคยมีมาก่อนเลย
เซอร์ไพรส์
แล้วก็ นี่ของยังไม่เคยมีมาก่อน
<laughs>
ที่เติมน้ำมัน
อันนี้ชิ้นหนึ่งที่เติมน้ำมัน
ที่เติมน้ำมัน
นะครับ แล้วก็มีคู่มือ
โอ
โอ้โห
้
นะครับ แล้วก็มีกระติกน้ำมันนะ
โอ
มันต้องมีกระติกมีกลวยแล้วไม่มีกระติกไม่ได้
้
เฉลยเฉลย
แต่สำคัญมันอยู่ที่อันนี้ครับ
โอ
โอ้
นี่คืออะไร
้
เครื่องตัดใบตัดกิ่งไม้ตัด
เครื่องตัดกิ่งไม้ครับปื๊ดมันเป็นเครื่องยนต์
กิ่งไม้
โอ
นี่มีไม้ที่มัน
้
ที่ลุงบอกว่าอยากได้เอามาแต่งกิ่งไม้
โอ
มันจะแต่งมีมันแต่งง่าย
้
โอ้เซอร์ไพรส์
นี่แหละเพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราคงไม่ได้ตัดหรอกลุงตัดได้คนเดียว
เราจะ
อย่างนี้ก็ต้นมู่
เราก็กวาดเศษไม้เอา
เพราะมันหนัก
จะกวาดทันไหมทีนี้นะ
เราจะกวาดทัน
ทีนี้โอ้โหดีมากนะอันนี้มันของดีมากนะครับ
ลุงก็จะตัดปื๊ดเลยนะทีนี้นะ
มีเครื่องมือมีอุปกรณ์ให้ครบ อันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
โอ้ผู้ใหญ่ใจด
นะครับรู้ไหีมผู้ใหญ่ใจดีคือใคร
ไม่ทราบเลย
ไม่ทราบเลยค่ะ
เจ๊ อัมพรครับอาอีอัมพร
โอ้คุณแม่
โอ
เสื้อสี
อัมพร
้
อยากจะติดให้ดูเหลือเกิน
ทำเป็นไหมพี่
แต่ติดไม่เป็นเนี่ย
ดีไม่เป็น
คงต้องรอลุงมา
ค่ะ
เดี๋ยวดูกันนะ
เฮ้ยเฮ้ย
แต่วันนี้นะมีคนอยากจะตัดหญ้าอยู่นะ
อยู่ไหนเนาะคนอยากตัดเนี่ย มีน้ำมันด้วยนะแต่จะน้ำมันมาแล้วเขาลองมาแล้ว
อยากให้เขามาลองจังเลย
อันไหนเนาะเขาลอง
ลองก่อนลุง
อันนี้ไม่ได้ตัดหญ้าตัด
กันนั่นแหละตัดกิ่งนั่นแหละ
ตัดแต่งกิ่ง
เขาลองมาให้แล้ว
เอาดีๆนะดีๆนะ ได้ไหมได้ไหม เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้
โอ้
เอาแม่เอาแม่ พี่ด้านหลังเลยพี่
มันตัดได้เลยเหรอมันต้องเอาไอ้นั้นออกก่อนไม่ใช่เหรอ ปิดก่อนปิดก่อน
ยังตัดไม่เป็นเดี๋ยวก่อนถอดมา ไหนเรามืดอยู่ไหนแล้วทีนี้
มื
เราจะเป็นไหมนี่
ด
ต้องให้มืดออกมาทำลองโชว์เราดูสิ
นี่เห็นไหมเรา
เอาแล้วต้นไม้ลุงหมดคราวนี้แหละ
จะโชว์ก่อน คือเราก็น่าจะทำได้นะ
ลองต้นกระถินก่อนก็ได้
ไหนอะ
นั่นไง
เออไง
มันจะดีเหรอ
ต้นกระถินอยู่เสาไฟนะ
อ่ะไป
โอ้
ไป
เซ็ตลุงเอ้ยลุง โอ้
เจียงแน่เอาทางไหนดิ
ย เอาตรงไหนนี่อะไรนี้ก็ได้
เอาตรงไหนเอาตรงไหน
กิ่งที่มันไม่ใช่ต้นไม้นั่นนะ
เอาต้นนี้เลยบ่ไม่ดีไม่ดีตรงนี้ไม่ดี ไปทางโน้นไปทางโน้น
ก็ไผ่
พี่ยังไงกระถินพี่กระถิน
ไหนละกระถินน่ะ
ตรงเสาพี่
ได้นะ
เสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้า
เสาไฟ
ตรงเสาไฟฟ้า
ตอนนี้เรากำลังหาที่ทดลองนะคะหาที่ทดลอง
นี่ไง
เราจะตัดมั่วไม่ได้นะคะไม่ง่ายงานเข้า ไม่ได้นะต้นไม้ลุงใครห้าม
คุณแม่ อำพรแก้ว
นี่ตรงนี้เลยเอาเลย จัดการ ยังไงได้ไหม โอ้ โอ้โอ้โอ้เออ
โอ้โหสุดยอด
สุดยอดอ้าว
โอ้โหเอาดับแล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำมันหมดเหรอ
มันหมดเขาเปิดตรงไหนก็ไม่รู้
เอาแล้วพี่น้อง
อ้าว
อุ้ย
กำลังดีแล้ว
แป๊บเดียวเอง โอ้มันคมมากเลย
ไม่ใช่เขาจะตัดให้เตียนอย่างนี้เขาไม่ได้ตัดอย่างนี้เขาตัดให้เสมอกันตัดต้นอย่างนั้นแหละให้เสมอ้กัน
เออ โอ
ตืดตืดตืดเลย
อ่ะทดสอบดูแล้วเมื่อกี้เห็นแล้วนะ
อย่างต้นโมกอะเนาะ
FC
ต้นโมกอะนะตัดซ้ายตัดขวา
เฮ้ย โอ้ยไม่ยอมแพ้พี่น้อง
มันต้องมีที่เปิดน้ำมันสักที่หนึ่งอ่ะเห็นน้ำมันมันไม่ไปนี่
อ๋อ
โอ้ตรงนี้หรือเปล่า
โอ้ เอาแล้วพี่น้อง
เอาเป็นว่ารอลุงดีกว่าเนาะเพราะเราคงไม่เป็น เราไม่รู้จักเครื่องยนต์น่ะ
เออเอาเป็นว่ารอลุงดี
ทำยังไงอ่ะ
FC รอลุงดีกว่าค่ะก็สรุปแล้วคือรอลุง
กว่านะคำนะ
FC งานคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ
ล็อกกี้ล็อกกี้ล็อกกี้ ตกใจเหรอ
ย่า
ฮะ
ไอ้นี่
เฮ้ยสายดิกดิกเลย ลองลองลอง
ลองของใหม่
เรียนในของเมื่อยนะ
อะ
เบบนิดเดียวก็ลองตืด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 เบิ่งอ่ะ
เอ้าก็แห้งเป็นไร
เพราะว่าตัวไฟฟ้ามันแพงก็มันก็แพงเกือบเท่าไอ้นี่
เฮ็ด
ตัวใช้แบตอะ ที่ดีๆดีๆอะแพงกว่าตัวนี้ ตัวดีๆอะรวมแบตเตอรี่แล้ว 5,000 กว่า ตัวนี้
อืม
4,190 บาท
อืม
แต่ไอตัวมีสายไฟก็มีนะก็อีกราคาหนึ่งนะ
เพราะมันโอ้โหเราจะลากสายไฟไปตัดมันก็กระไรอยู่บางครั้งต้องเสียบไฟฟ้าไง นั่นจะถูกอยู่หน่อย
ก็เอาแบบนี้
เสียบไฟฟ้า แต่ต้องต่อสายไฟไป
พูดจัดการ
บ่ โตนั่นละเฮาเฮ็ดบ่เป็น
สันบักใหญ่หนึ่ง
<laughs>
ไม่หนักนะ
มันบ่หนักได้มือมันบ่หนัก
ผมลองแล้ว ผมลองแล้ว
เหรอ
ปวดแขน
เคยตัดแล้วใช่ไหม
บัดเถอะ มันก็หนักคือกันมันคือเก่ามันนั่นแหละโดดเว้ย โดนๆเร็วๆนี่นี่นี่ลองพุ่มนี่เร็วๆตัวหมักต้นใดตัวใส่เลยเฮ้ย เร็วๆเราบ่อยู่หมักต้นใดตัวก็ใส่ไป
พูดเอาหนามันแล้ว
ไปข้างหน้า
ได้ดีเลยอ่ะ
เออไป
ข้างหน้าเลยบ่ไปจัดการ
ต้นอะไรข้างหน้า
ข้างเทิงองค์ปู่เลยบ่
ต้นโมกเลย
ต้นโมกเออ
โอ้แต่งต้นโมกได้เลยนะ
จ
อืมก็ใช่ไง
ืดจืดจืด
เอาแค่ระดับสายตาครับผม จะสวยมาก
เอามือลงมือแล้วครับไป เอ้ย <laughs> ไปนำไป
ตามไป ตามไป
ตัดบองใดดี เอาเลยตัวหมักบองใดเราบ่อยู่ดอก <laughs> โดนแน่ เบามืดลงมือแล้วนะครับไม่ไหวแล้ว สมมตินะครับสมมติ เออต้องทำอย่างนี้
เออ เขาตัดอย่างนั้นแหละ
ไอ้ก็กล้วยไม้เอ้ยกล้วยไม้ กล้วยไม้เอ้ย เอ้ย
ตัดทิ้งไหมเนาะ
ฮะ
ตัดทิ้งไหมเนาะ
เออหมักตัวใดเอาเลยเออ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  <laughs> นั่นละเชยขึ้นไปเลย ฮะ เวลายกขึ้นมาคือดับสัน
เอามันบ่ลงเนาะ
นั่นละเฮ้ยเอออย่างนั้นละ เออบ้องนั่นละมันย่างบ่ได้นะ เอ้ย นั่นละ เออเชยขึ้นไปเลย <laughs> หน่วยสนับ
แตนไหมมีแตนไหม
ไม่มี เอออย่างนั้นแหละ
มาวิ่งกระเจิง
มันก็ดีนะ ดูดิตัดเกลี่ยงเลย เยี่ยมเลยอย่าให้บ่าวมืดได้ลงมือนะ นี่ชึบโอ้ <laughs> เอาก็หูแบบนี้ โอ้ยเนาะ แตะหน้าจอให้หน่อยเออ
อะไรเนี่ย
ไม่แตะหน้าจอ
พอละ
ไม่ใช่
พอละปวดแขน
เออ อีกน้อยนึง
อีกน้อยนึง
อีกน้อยนึงนี่ทางเทิง
เอาที่ไทยให้
อีกน้อยนึง
นี่แม่เขาเห็นว่าเป็น
ที่ไทยให้
เดี๋ยวแล้ว
มันปวดแขน
<laughs> ลุงเราก็สิบโอ้ เราอยากได้ตัวนี้เลยเนาะตัวนี้ละ
เมียน เดี๋ยวเราลองเดี๋ยวลอง
เดี๋ยวเราลองบ่
แต่เรารอให้ได้ก่อน
อะไรแบบ
เออ
คนอะไรสารพัด
ตัวบกล้าตัดเป็นบ่เฮาฮู้ดีตัวว่าปวดแขนเพราะตัวย้านลาวแม่นบ่
ว่าย่านยังต้นสร้างเกียนน่วงนางต้องเกียนแล้ว
ไปฮะ ไปขึ้น นั่นหน้าองค์ปู่น่ะไปเลย
เอาเทียนใช่ไหม
<laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ